ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอเค ขอบคุณครับ
โอเคครับ เดี๋ยวก็ มาดูวิธีผสมเหยื่อนะครับ วันนี้เหยื่อที่ใช้เป็น ไฮเกรดนะครับ ตัวนี้เป็นไฮเกรดเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆครับ โอเคก็จะใส่ไฮเกรดไป ประมาณนี้นะครับ ใส่ไฮเกรดไป คือ ถ้าหมดเราก็ผสมใหม่ครับ ไม่ต้องผสมเยอะ แล้วก็ตัวนี้เป็นขนมปังนะครับ ขนมปังตัวนี้จะ ผสมแยมโรมาแล้วนะครับ จริงๆจะผสมแยมโรหรือไม่ผสมแยมโรก็ใช้ได้เหมือนกันครับ คือที่ใส่แยมโรไปเพื่อความหอมมันนะครับ แล้วก็เอาออกมา ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ เข้ากับน้ำ ที่บ่อได้เลยนะครับ ผสมกับน้ำที่บ่อได้เลย ก็ส่วนผสมก็จะมีแค่นี้ครับ ก็จะมีไฮเกรดแล้วก็ขนมปัง นะครับ เป็นขนมปังปั่น ประมาณนี้ครับ นี่เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ ว่าเหยื่อมันร่วนประมาณไหน โอเค ปึ๊บ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ตอนบีบก็ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ ถ้าเราบีบแน่นเกินไปเนี่ยเหยื่อมันจะไม่คลายตัวนะครับ เพราะว่าขนมปังของเราเนี่ยปั่นกับ ยำโลลงไปแล้วมันจะแน่นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูตอนตีเหยื่อ ตอนปั้นเหยื่อกันอีกทีครับ โอเค โอเคครับ สำหรับ ตะกร้อที่ใช้นะครับ เป็นตะกร้อตะกั่วในนะครับ ตะกั่วตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ากี่กรัม โอเค เรื่องความหนักของตะกั่วตะกร้อไม่แน่ใจนะครับ ส่วนตะขอที่ใช้เนี่ยเป็นตะขอเบอร์3นะครับ เบอร์3ทรงจีนุ แล้วก็สายที่ผูกเบ็ดนะครับ เป็นสาย 0.8 ของ V-Band นะครับ V-Band ต้นไผ่ โอเค แล้วก็ งานเกี่ยวเม็ดโฟมนะครับ เม็ดโฟมก็จะใช้เม็ดประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็พอดีพอดีนะครับ ไม่ใหญ่จนเกินไป ไม่เล็กจนเกินไปครับ ชั้นแรกจะปั้นแน่นนิดนึงนะครับ แล้วก็ โปะชั้นที่2ไป ชั้นนี้ไม่ต้องแน่นนะครับ ปั้นเบาๆ คล้ายๆกับเราปั้นขนมปังนะครับ แล้วก็ ฝังตัวเบ็ดไป นิดนึงครับ อันนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค การปั้นเหยื่อก็จะมีประมาณนี้ครับ
อุ๊ยเห็นหัวมันแล้ว
น่าจะเกี่ยวครับ ดูทรงแล้ว น่าจะเกี่ยว
ปลาอะไรเนาะ แล้วก็ป่าอยู่ที่หอก
ไม่รู้
ก็ป่า ปลาอะไร
มันเกี่ยว
ปลาหมึกเด้อ ประมาณนี้ ปลาจีนละวะ กระโดดน้ำไหม
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอเคขอบคุณครับโอ้โห
ใหญ่
เหมือนจะเกี่ยวครับ
เอาขวดอันนั้นออกก่อนนะอันเอาขวดนั้นออกนี้
เอ้ย
ตัวใหญ่เนาะ
เหมือนจะเกี่ยวครับแต่ไม่เกี่ยว
ตกใหม่เขาละ
เข้าเต็มปาก
เต็มปากมาเลย
โอ้โหเต็มปากครับท่านผู้ชม
เขาเริ่ม
โอ้โห ขอบคุณ
เอาขวดอันสองอันนั้นออกนี่อันไปไว้ทางใต้ มันที่รุ่นล่มน่ะ ผลมันอาจจะล่มอ่ะเออเอาไปกองไว้
สงสัยเหรอ
จะไปเผาเด้อ สมัยว่านี่
เฮ้ยเราลงมาอยู่ หางกระขาด
เป็นผลแล้วครับท่านผู้ชม ขอเบอร์3ครับ เอาอยู่นะครับแต่ขอเบอร์3จริง
ไม่ที่เรามันจุ่มได้
โอ้ยมันเขาด้วยมันชันนะ
ยังไงมัน ไข่มันไข่ มันพัดหิน นะ มันพัดหิน
ฝั่งนี้มัน เหมือนมันจะย้อนแสง
จะบังออกมาครับ
เฮ้ย
เข้าไม่เข้าครับท่านผู้ชม
ไม่ ต้องน้ำ
โอ้โหขาดพอดี ขอบคุณครับ
ไปหมุนขาทั้งกล่อง
จะสวายครับ ท่านผู้ชม
วิ่งหวาดเสียวนะ ขาดพอดี
โอ้โหขาดพอดีครับ หลุดพอดีนะครับท่านผู้ชม ตะของง้าง จะสวาย โอเคครับรูปหนึ่งสับรูปครับ เอาละครับท่านผู้ชม นาอันใจดีครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ปลาอะไรครับนาอัน คาดว่าปลาอะไรครับ
ไหว
สวายนะครับคาดว่าจะเป็นสวายนะครับ
จะเรียกมันเลย นี่ยกไปนี่ยกด้วย
โอเคครับผม โอเคครับหลังจากรอมานานนะครับ ท่านผู้ชม
แต่อยู่บนนะ
ใจดีจัดแล้วครับสวาย ไอ้สวายครับ ดื้อดื้อดื้อนิดนึงนะครับ
จำปากเลยจำขั้วเลย นี่แห้งแล้ว
โอเคครับผม
ขอ ดูหน่อยมั้งดู
ท่านผู้ชม ตัวที่สองมาแล้วครับ เอาละครับท่านผู้ชม ตัวที่สองครับ น่าจะเป็นยี่สกครับ
แดงก็ยี่สุกเนี่ย แดงก็ยี่สุกเนี่ย วิทางเงี้ยจะว่าวิทางเงี้ย นี่หนู ผมแกงอยู่แต่ยี่สุก
เพื่อนถือเอานี่เลย
น่าจะเป็นยี่สกครับท่านผู้ชม
เขาบอกแล้วว่าเสียงหลอก อุ้ย
รุ่นเดียวกัน
โอ้โหหลุดครับท่านผู้ชม ครับมาดูใกล้ๆครับ
เฮ็ดงานใจร้อนพุ่น
ครับหลังหนักเกินนะครับคันเบรกเกินนะครับท่านผู้ชม
โอ้
ปลายังไม่ยอม
รุ่นเดียวกัน เฮ็ดงานเลย
โอเคครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูผลงานนะครับที่ ตกปลาไปนะครับสำหรับ ตกปลาด้วย เหยื่อไฮเกรดผสมกับขนมปังนะครับ ก็ ผลงานก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็จะมี ยี่สก ประมาณไซส์สัก4 โลนะครับแล้วก็ เป็น สวายแล้วก็ตะเพียนนะครับสวายก็ประมาณสัก 2-3 โลครับประมาณนี้ไซส์ประมาณ 2-3 โลนะครับ อ่ะเรามาดูยี่สกกัน ไซส์ ก็ประมาณนี้ครับถ้าเทียบกับขวด 1.5 ลิตรนะครับ โอเค ครับสำหรับคลิปนี้คลิปที่ตกปลาด้วย เหยื่อไฮเกรดแล้วก็ขนมปังเหยื่อไฮเกรดผสมกับขนมปังนะครับ ถ้าพูดผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง TIGER JUNGLE ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าเราจะไปตกปลาที่ไหนหรือรีวิวอะไรสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ